ไม่มีที่ติเลยไม่เคยจ้างเลยความเสน่หาจริงๆเลยอะใช้ได้หมดใช้ไปเลยไม่มีทางตายยังไม่เคยแพ้เลยสักครั้งคือ safe แบบขั้นสุดจริงๆอะทุกคนมันชัดมากอะดี มันจะมีสกินแคร์แบรนด์หนึ่งที่แบบไม่ว่าจะออกอะไรมาคือดีไปหมดคือชอบตั้งแต่ตัวแบบตัวแรกยันตัวแบบปัจจุบันแล้วบูมเองก็เพิ่งรู้ตัวว่าทุกครั้งที่บูมรีวิวไปคือชมแบบไม่มีที่ติเลย <laughs> ชมแบบจริงจังมากคือปกติอะเวลาบูมรีวิวบูมชมนะดีดีเลยแต่ไม่ชอบตรงนี้ไม่ชอบตรงนั้นตรงนั้นไม่ได้แต่อันเนี้ยดี <laughs> มันจะเป็นแบบนี้แต่แบบเนี้ยที่จะพูดในวันเนี้ยคือบูมอะไม่เคยติเลยไม่เคยติเลยสักครั้งเดียวแล้วแบบไม่รู้ตัวเลยด้วยนี่จ้ะ Skin1004 คือก่อนที่จะแบบมาเยือนยอน้องขอเล่าก่อนเลยว่าจริงๆตัวเนี้ยบูมรีวิวไปแล้วนะตัวสูตรสีเขียวนานแล้วด้วยตั้งแต่แบบเดือน10ปีที่แล้วตัวนี้จะเป็นสูตรทีทิก้านะครับเป็นสูตรสำหรับคนที่เป็นสิวแล้วก็ผิวมันด้วยอันนี้คือแบบไปย้อนดูมาเลยแล้วก่อนหน้านั้นคือบูมรีวิวสีชมพูไปก่อนหน้านั้นอีกตั้งแต่เดือน7ปีที่แล้ว
ถามว่าสีชมพูช่วยเรื่องอะไรนะ จะได้เรื่องความ bright ความกระจ่างใสแน่ๆ
และรีวิวสุดแรกคือสีเหลืองจ้ะตั้งแต่ 1 ปีที่แล้วผลิตภัณฑ์ที่บูมจะมาอวยในวันนี้นะครับก็คือ Skin1004 ซึ่งบูมเพิ่งรู้จักชื่อแบรนด์เมื่อวานนี้บูมใช้เขามาบูมเข้าใจว่าเซนเทราเนี่ยคือชื่อแบรนด์ของเขาเนี่ยแหละคือบอกเลยว่าไปย้อนดูมาทุกคนเลยรู้ว่าตัวเองอะไม่เคยติดแบบนี้เลยอวยล้วนๆแบบไม่รู้ตัวด้วยแล้วคลิปแรกคือแบบสาบานทุกคนจำได้ปะสาบานต่อหน้าไฟเลยทุกคน เพราะว่าเวลาแบบรีวิวอะไรอะแล้วอวยนะควรจะพิมพ์แล้วว่า
สปอนเหรอจ้างเหรอ
เชื่อไหมว่าแบรนด์นี้ไม่เคยจ้างเลยซื้อเพราะแบบว่าความเสน่หาจริงๆเลยอะแต่คือที่แบบเอาตัวนี้มาพูดใน YouTube เพราะอะไรรู้ป่ะคือบูมเคยพูดใน TikTok ไปแล้วแต่ว่าแบบคลิปมันสั้นคือมันไม่สามารถเล่าทั้งหมดได้และยิ่งแบบบูมใช้น้องตัวนี้มานานๆบูมยิ่งรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันต้องแบบต้องเล่าอยากเล่าส่วนผสมเอยอะไรเอยก็แบบนิดนึงป่ะ
คือถ้าใครใช้หรือใครที่แบบเป็นคนเป็นสิวแล้วผิวมันอะ
ควรรับรู้ไว้นะกับตัวนี้อย่างแรกเลยทุกคน No Skin 1004 ตอนนี้คือมีหลายตัวมากมีหลายสีมากเรียงแถวแบบ Power Ranger คนถามบ่อยมากว่าตัวไหนช่วยเรื่องอะไรคือตัวแรกเลยตัวสีเหลืองที่บูมเคยรีวิวไปนะคะทุกคนบูมเรียกตัวนั้นว่าตัวสีเหลืองนะคือเป็นตัวแบบฟื้นฟูคือถ้าจะเป็นแง่แบบการบำรุงแบบลดการอักเสบอะไรเงี้ยคือได้เหมือนกันนะคนชอบแบบว่าลดรอยดำรอยแดงได้ไหมจริงๆได้นะตัวเนี้ยส่วนชมพูชมใจคือตัวนั้นจะเด่นในเรื่องของความกระชับเรื่องริ้วรอยก่อนที่บูมจะมาใช้ตัวสีเขียวบูมก็คือใช้ตัวสีชมพูมาก่อนตัวสีขาวเป็นตัวเดียวที่บูมยังไม่เคยลองใช้เพราะบูมคิดว่าแบบเดี๋ยวลองเขียวก่อนเสร็จแล้วจะไปลองขาวต่อจนตอนเนี้ยเขียวอะหมดไปหลายขวดมากยังไม่ถึงขาวเลย <laughs> แล้วคือซื้อตุนด้วยอะนี่จ้ะสีเขียวยังมีตุนอีกคือของใหม่ๆแบบยังไม่ได้แกะเลยอะ ดูดิและนี่คือขวดที่ใช้อยู่คือชอบจริงๆอะแต่สรุปขาวก่อนขาวอะคือจะไม่ได้ทางแบบหน้าขาวใสจุดด่างดำฝ้าอะไรอย่างงี้และสุดท้ายเขียว Madagascar Centella Tritica Relief Ampoule ที่เหมือนเป็นจุดจบของคนแบบคนผิวมันคนเป็นสิวคือทุกคนก็จะบอกว่าสีเขียวคือสูตรสำหรับคนเป็นสิวอะผู้ที่แบบมีแนวโน้มเป็นสิวง่ายอะก็คือใช้ได้แล้วแล้วคุมมันอีกบูมบอกแล้วว่าน้องตัวนี้คือแอมพูแอมพูคือความเข้มข้นมากๆของสารสกัดคือความยิ่งกว่าของเซรั่มแต่เนื้อทุกตัวของ Skin1004 คือดีแบบดีมากคือหลงเนื้อทุกตัวและหลงเนื้อตั้งแต่แบบใช้ครั้งแรกเลยขวดสีเหลืองคือแบบจำความรู้สึกได้เลยอะมันเป็นเนื้อที่แบบว่าไม่ว่าคุณจะผิวแบบไหนผิวแห้งผิวมันผิวผสมใช้ได้หมดใช้ไปเลยไม่มีทางตายคือเซรั่มหรือแอมพูหลายๆตัวยังมีความเคลมว่าแบบอ่อนโยนนะคนแพ้ง่ายใช้ได้นะแต่หลายๆครั้งที่บูมใช้ก็ยังมีความแบบแอบแพ้นิดนึงในบางตัวแต่ตัวเนี้ยใช้สูตรที่3ยังไม่เคยแพ้เลยสักครั้งเอาง่ายๆเลยไอ้อย่างสีเขียวเนี่ยเขามีการทดสอบจริงนะว่าแบบปลอดภัยนะสำหรับคนเป็นสิวใช้แล้วอ่ะไม่ก่อให้เกิดสิวนะไม่ใส่พาราเบนไม่ใส่สีสังเคราะห์ไม่ใส่แอลกอฮอล์ไม่ใส่ SLS ไม่ใส่ซิลิโคนซึ่งเอาจริงๆนะสารสกัดหลายๆตัวที่เขาไม่ใส่มาถ้าเขาใส่มาก็ไม่ได้เป็นไรด้วยนะเช่นน้ำหอมซิลิโคนจริงๆสองตัวเนี้ยถ้าคนที่แบบไม่ได้แพ้สารนะสองตัวเนี้ยแทบไม่ได้ส่งผลเสียอะไรเลยเพราะความจริงๆอ่ะคนจะปลูกฝังจนแบบมันเกิดจากความกลัวเราเองอ่ะคือน้องทั้งสองตัวคือไม่ได้มีอันตรายแต่เขาก็ยังแบบไม่ใส่มาคือ safe แบบขั้นสุดจริงๆอ่ะทุกคนแล้วส่วนผสมอ่ะแน่นอนแหละคือตัวเนี้ยเขาดังมาจากความ centella ที่เอามาจากแหล่งที่ดีที่สุดคือเกาะมาดากัสการ์ซึ่งไม่ว่าทุกคนจะเคยใช้สูตรไหนก็แล้วแต่คือจะต้องรู้เลยว่าตัวนี้ดีมากทั้งแบบว่าลดการอักเสบฆ่าเชื้อสมานแผลลดรอยดำรอยแดงก็ได้เป็นอะไรที่แบบคนถามบ่อยมากโดยเฉพาะรอยดำรอยแดงซึ่งถ้าคนเคยถามบูมเรื่องนี้จะรู้ดีว่าบูมจะบอกตลอดว่าให้ใช้ Skin1004 แต่ด้วยความที่แบบตัวเนี้ยช่วยเรื่องสิวและตัวเนี้ยเป็นทีนิก้าแบบ 80% ซึ่งหลายๆคนจะงง
จริงๆอ่ะทีนิก้าคือ Centella บวกกับไฮทีคอมเพล็ก
ความไพทีคอมเพล็กอะคือตัวที่มีสมบัติในการแบบฆ่าเชื้อลดการอักเสบแต่พอแบบเอาสองตัวมารวมกันแล้วทุกคนคือมันกลายเป็นตัวที่แบบมีการลดการระคายเคืองที่แบบดีมากๆและการลดความมันของน้องเขียวตัวนี้ก็คือจาก Anti Sebum PhD อันนี้บอกเลยนะว่าแบบพอเขาลดความมันอะทุกคนคือรูขุมขนอะมันกระชับด้วย
เออแต่ว่าบูมสั่งคนที่สองก็คือคนนี้ใช่ปะบูมสั่งโทนเนอร์เขามาลองด้วยนะ
ทีทิก้า Purifying Toner เอาจริงๆส่วนผสมอะคือเหมือนกันมากเพราะคุณสั่งสูตรเดียวกันมาเลยคนเป็นสิวผู้มีแนวโน้มเป็นสิวง่ายแต่ตัวเนี้ยจะเปลี่ยนตัวลดความมันเป็น CS Sebum Cleaner แล้วจริงๆนะคือชอบสูตรนี้จริงๆแบบมากเอาจริงๆอะคือบูมชอบทุกสูตรแต่ด้วยความที่แบบสีเขียวอะมันคือปัญหาผิวของบูมคือถ้าคนเป็นสิวนะยังไงก็ชอบคือทุกคนอันเนี้ยคือบูมพยายามไปหาแบบรูปหน้าบูมคลิปหน้าบูมตอนที่บูมแบบเริ่มใช้น้องแบบน้องเขียวแรกๆเลยแล้วมันเป็นช่วงที่แบบสิวอะกำลังบ้าคลั่งมาขึ้นที่หน้าเลยตอนนั้นคือแบบหนักมากจริงๆคือหน้าตอนนั้นอะยังโหดสิวขึ้นวันละ 3-4 เม็ดวันละนะ 3-4 เม็ดแล้วรอยหนักมากตอนเนี้ยเล่าอะสนุกนะแต่ตอนนั้นอะคือไม่สนุกเลยเครียดแบบโคตรเครียดและอันนี้คือหน้าปัจจุบันจ้าถ่ายมาเมื่อคืนเลยให้ดูความแบบแตกต่างเอาจริงๆนะอะถ้าบุมไม่ได้ไปย้อนดูอะบุมก็ไม่รู้เลยนะว่าหน้าบุมอะมันดีขึ้นขนาดเนี้ยเพราะว่าแบบมันค่อยๆดีขึ้นนะทุกคนมันไม่ได้แบบว่าใช้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วแบบปั้งเลยนึกออกปะคือใช้เวลาหน่อยแต่คือแบบช่วยได้เยอะจริงๆอะแต่จะบอกว่าไม่ใช่ว่าแบบ
แหมใช้ตัวเดียวเลยเหรอ
คือตัวเดียวอะไม่ได้แบบรักษาทุกโรคขนาดนั้นคือรอยก็ใช้ลดรอยความชุ่มชื้นก็ใช้มอยปกตินะทุกคน
แต่คือเสียดายมากๆตอนแรกไม่ได้ถ่ายแบบการใช้งานอะไรไว้เพราะคิดว่าจะลงแค่แบบใน TikTok
อันนี้ก็เลยถ่ายแบบตอนใช้งานก่อนหน้านี้ให้ดูว่าแบบใช้จริงๆ คือเริ่มถ่ายแบบตั้งแต่สั่งโทนเนอร์มาใช้คู่กันเนี่ยแหละ จริงๆตัวเนี้ยแอมพูนะ เนื้อเขาจะเป็นแบบแทบจะเป็นน้ำเลย เอาง่ายๆสำหรับเนื้อนะ เป็นสิ่งแรกที่บูมชอบของ Skin1004 เลยเหลวใสซึมไวไม่อุดตันจบ ก็คือใช้ทุกวันแบบทุกวันจริงๆนะ ทาตอนเช้า ทาตอนเย็นและทาเป็นตัวแรกเลย เพราะว่าตอนนี้บูมไม่ได้ใช้เซรั่มบำรุงอะไรเยอะแยะ และถ้าดูจากเนื้อก็ควรลงเป็นตัวแรกอยู่ดีทุกคน เพราะเนื้อเบามาก คือด้วยความที่แบบน้องขวดใหญ่ก็คือแนะนำให้ใช้ไปฉ่ำๆที่สุด มันจะได้บำรุงถึงใช้ถึงจะได้เห็นผล แต่จะบอกว่าถ้าโทนเนอร์นะเนื้อคือน้ำเลย เวลาบูมใช้ก็คือจะใช้แบบใช้กับสำลีเขาบอกให้บีบ8ถึง10 หยด แต่ความบูมก็คือทำไว้ก่อน อันนี้คือเช็ดก่อนลงแอมพูนะทุกคน ก็คือใช้ไปเลยทั้งหน้าทั้งคอหลังล้างหน้า แล้วก็คือทาแอมพูตาม เคยได้ยินแบบว่าหลังอาบน้ำให้รีบทาครีมหรือเซรั่มเพราะหน้าเราจะยังมีความชุ่มชื้นอยู่ มันจะดีเนี่ยแหละคือข้อดีของการแบบใช้สิ่งนี้เช็ดก่อนทุกคน ก่อนทาแอมพูหรือก่อนลงครีมใดๆ โทนเนอร์บูมก็คือจะใช้เช้าใช้เย็นนะ แล้วเวลาหลังเช็ดก็คือตบเบาๆนิดนึงให้น้องซึมเข้าผิว เพราะอย่าลืมว่าตัวเนี้ยเป็นโทนเนอร์ แต่ก็มีสารสกัดที่ช่วยเรื่องสิวอยู่เหมือนกัน เนี่ยก็คือใช้คู่กันเลยเช้าเย็นเช้าเย็นทุกวันคือเอาจริงๆนะคือบูมไปคิดดูอะบูมคิดว่าแบบสาเหตุของการเกิดสิวตอนนั้นอะของบูมอะก็คือเกิดจากความมันล้วนๆเพราะสิวอะเกิดได้จากความมันการอักเสบการอุดตัน แล้วก็เชื้อแบคทีเรียเนี่ยทุกคนคือการอุดตันก็คือเป็นเพราะความมันอีกแล้วแหละแล้วสี่สาเหตุที่พูดก็คือ
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าแบบไม่ได้อวยนะ
อยากให้ทุกคนอะไปดูสารสกัดเอาเลย ชัดเจนสุด แต่จะบอกว่าสูตรสีเขียวอะมันเก็บหมดแล้วอะลดการอักเสบก็คือมีสารสกัดรับรองลดความมันก็มีสารสกัดรับรอง แล้วความมันคือสาเหตุของการอุดตันของสิวคือหนึ่งในสี่สาเหตุเห็นปะและการฆ่าเชื้อสิวก็มีสารสกัดรับรองเนี่ยทุกคนคือแบบมันชัดมากอะบอกเลยว่าถ้าอยากรู้ว่าเซรั่มหรือครีมที่เราใช้อะมันช่วยเราได้จริงไหมอะให้ดูสารสกัดคือถ้าบอกว่าใช้ตัว Skin1004 ทั้งตัวโทนเนอร์และแอมพูอะช่วยเรื่องสิวได้ก็คือเถียงไม่ได้แต่ลดความมันเก่งจริงนะตัวเนี้ยรู้สึกได้เลยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวจะไปสั่งสีขาวมาลองใช้เพราะเหลือสูตรเดียวเท่านั้นที่ยังไม่เคยลองแล้วก็เวลาบูมซื้อบูมก็คือจะสั่งเอานะทุกคนเอาแบบถ้าเป็นของแท้ชัวร์ๆก็จะมีแบบร้าน All About You Eve and Boy Beauty Multi Shopee แล้วก็ Lazada ทุกร้านมีหมดเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวบูมจะหาลิงก์แปะไว้ให้ใต้คลิปเลยจบเพื่อใครแบบว่าจะสั่งตามแต่บอกเลยว่าดีบอกแค่นี้นะดีดีทุกตัวด้วยแต่คนเป็นสิวอะต้องเขียวเลยทุกคนไม่ต้องคิดเยอะจริงๆอันนี้คืออยากพูดเองนะอยากพูดเองจริงๆเพราะว่ามันดีมากๆเป็นการแบบว่าใช้มาหลายขวดมากกับตัวน้องแอมพูทุกคนแต่ตัวโทนเนอร์เนี่ยเพิ่งได้ลองใช้แต่ด้วยความที่สารสกัดหรืออะไรมันเหมือนกันอะพอใช้คู่กันอะมันเหมือนแบบว่ามันคูณความปังนะแล้วคุณเชื่อว่าแบบคนอะเคยใช้ Skin1004 มาส่วนใหญ่อะไม่ต่ำกว่าคนละสูตร2สูตรจริงๆโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เลยหรือกด subscribe นิดนึงด้วยนะครับทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งไว้ใจไว้ด้วยใครอยากทำคลิปอะไรคลิปอะไรเป็นแสนนะครับทุกคนก็คอมเมนต์ไปได้ใต้คลิปนะครับทุกคนฝากติดตาม IG me saran TikTok me saran แล้วก็ TikTok บูมมิบูนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กันแล้วบ๊ายบาย